นี่คือวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่ได้มีชื่อเสียงจากการท่องเที่ยวไม่มีตลาดน้ำไม่มีของฝากแต่วัดนี้มีพระพุทธรูปที่เจ้าแม่ตะเคียนมาขอสร้างด้วยตนเองครับ เป็นพระพุทธรูปที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของมนุษย์แต่เป็นผลจากนิมิตและเสียงบอกกล่าวจากวิญญาณหญิงสาวชุดไทย และก็ยังเป็นพระพุทธรูปที่ช่างมากฝีมือไม่สามารถจะแกะสลักได้จนกระทั่งได้การนำทางของโลกวิญญาณครับ จากพระองค์แรกก็มีไม้ตะเคียนยักษ์ที่รอการขุดค้นพบที่ชั้นใต้ดินจนนำไปถึงการแกะสลักพระองค์ที่สองซึ่งทุกวันนี้นะครับคนในพื้นที่ต่างเรียกท่านว่าหลวงพ่อตะเคียนทองและหลวงพ่อตะเคียนเงินครับ
ก็มาทำบุญถวายเทียนพรรษานะครับที่วัดตะเกนะตอนนี้คือประมาณเวลาสี่โมงครึ่งนะเดี๋ยวพิธีกรรมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับก็เลยพาเพื่อนๆดูบรรยากาศของรอบๆวัดนะฮะอันนี้เป็นท่อนไม้ใหญ่มากทุกคนท่อนไม้ตะเคียนนะฮะทุกคนนี่ โคตรใหญ่เลย คือวัดนี้นะครับเป็นวัดที่แม่ตะเคียนนะครับท่านมีอุปการะกับวัดมากๆนะครับเพราะว่าท่านแม่ตะเคียนเนี่ยออกมาหาเจ้าว่าถึงสองครั้งด้วยกันนะในการที่จะสร้างพระนะ อืมคือช่างเนี่ย เขาไม่รู้จะทำแกะยังไงนะ แต่ก็ได้เหมือนโน้ตฮาวเหมือนว่าวิธีการนะครับจากแม่ตะเคียนนะว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะครับซึ่งเนี่ยผมก็พาทุกคนนะไปไหว้พระประธานในวิหารมาแล้วเนาะนี่คือต้นท่อนไม้ตะเคียนยักษ์คือใหญ่มากนะครับก็ไม่รู้ว่าทางวัดจะเอาไปทำอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้คือตั้งอยู่ข้างๆศาลาแม่ตะเคียนนะครับ และตรงที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีแม่ตะเคียนอยู่สามสามนางด้วยกันนะ นะครับก็ แต่งชุดประดับเออแต่งเครื่องประดับแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะครับ จุดที่ขอโชคขอลาภนะฮะทุกคน
บางคนเมื่อมาทำบุญที่นี่แล้วกลับไปก็ฝันถึงหญิงสาวที่มาหาที่ชุดไทยโบราณ บางคนได้ยินเสียงหัวเราะหรือเสียงกระซิบ บางคนถูกรางวัลใหญ่โดยไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณล่ะเมื่อได้มาที่นี่แล้วหากรู้สึกเย็นวูบวาบในตอนกลางวันแสกๆคุณอยากจะขออะไร